ซ่อมโทรทัศน์ TCL ตัวนี้มันจอแก้วสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ต้องซ่อมทีวีเก่า อย่างผมนี่ต้องซ่อมทีวีเก่า มือเก่าต้องไปซ่อมทีวีใหม่ มีการตัดปลั๊กด้วย ไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้าแล้วก็มีการทดสอบด้วยการตัดปลั๊กลองเครื่องเลย เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ผ่านหลอดโหลด เงียบอยู่นะครับ เปิดปิดไม่ติดเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีไฟ ไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปดูนะครับ สายขาดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ นี่ก็คือรุ่นของเขานะครับยี่สิบเก้านิ้ว โอ้ แบบหนักเลยนะเพื่อนนะ หนักมากเลย น้ำหนักเยอะ ภายในทีวีแบบนี้มันก็ เป็นแบบนี้นั่นเพื่อน ทีนี้ไฟไม่เข้าก็ต้องดูอะไรบ้าง ก็ดูพวกปลั๊กไฟบ้างอะไรบ้างนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูฟิวก่อน ก่อนที่จะไปดูปลั๊กไฟ แต่ปลั๊กไฟเห็น เห็นรอยขาดด้วยล่ะ เป็นการตัดหรือว่าหนูเหียนก็ไม่ทราบนะ มาดูก่อน ดูฟิวเขาก่อนนะ ดูฟิวก่อน โอ้ สวยสวย โอ้ สวยงาม สวยงาม ที่ดูฟิวก็ไม่ใช่อะไรหรอก มันได้แกะออกมาแล้ว ถ้าดูฟิวแล้วฟิวดำมันจะเป็น MOSFET ภาคจ่ายไฟมันช็อตใช่อะไรหรอก ด้านล่างเป็นแบบนี้ครับ ดูทรานซิสเตอร์ฮอกันหน่อยครับทีนี้ ตั้งมิเตอร์ที่คูณหนึ่งแบบนี้นะ ทีนี้ก็ลองวัดดู วัดขา C ครับขา E ขา C ขา E นะครับ ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งนะครับ เตอร์แต่กันดูหน่อยเข็มขึ้นเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ดูทรานซิสเตอร์ฮอนะครับเตอร์ฮอเนี่ย วัดที่ขา C กับขา E นะครับ จะต้องขึ้นข้างนึงนะครับ อ๋อขึ้นข้างหนึ่งแล้วนะครับ สลับสายมิเตอร์ ซี อี เหมือนเดิมนะครับ แต่สลับดำแดงเขาครั้งนี้จะขึ้นแล้วลงนะครับ หรือไม่ขึ้นเลยแล้วแต่ด้วย อ่า ตัวนี้ไม่เห็นเลย เออ ไม่ขึ้นเลยไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าทรานซิสเตอร์ฮอช็อตเนี่ย เขาจะช็อต ซี อี เป็นศูนย์นะครับ อ้าว ทีนี้นะครับ เข้าสู่กระบวนการการวัดไฟ อาการไฟไม่เข้าจำเป็นต้องถอดทรานซิสเตอร์ฮอออก เพื่อที่จะซ่อมภาคจ่ายไฟ หรือว่าดูในส่วนของการช็อต แต่นี่ ขี้ข้าน นะครับพอขี้ข้านแล้ว ผมก็จะวัดไฟสามร้อยโวลต์เลยนะ ไฟสามร้อยโวลต์เลย ไฟสามร้อยมันจะอยู่ตรงไหนเออมันจะอยู่ตรงนี้ โดยตรงนี้คือขั้วลบ นี่ก็คือขั้วบวกของ C filter ไฟสามร้อยโวลต์ ตั้งมิเตอร์ที่พันโวลต์ มาดูหน่อยมีหรือยัง นั่นเพื่อน เจอนะ เสียบปลั๊กผ่านหลอดโหลดนะเปิดไว้สักหลอดนึงก็ได้ หลอดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันช็อตมามันจะได้ หลอดไฟมันจะได้สว่างหน่อยโล่หน่อยเสียบปลั๊กแล้วนะครับ วัดที่ C นะครับไฟสามร้อยต้องมีแล้วนะทีนี้ ปั๊บโอ้มีไฟสามร้อยโวลต์แล้วนะครับนะ แล้วทีนี้ไฟที่ออกจาก switching power supply มันก็จะมี C ตำแหน่ง ซี แปดสองสี่ เนี่ย ตอนนี้ไฟจะไฟจะเป็นไฟร้อยนะครับไฟร้อยเลยนะ ไฟลอยได้เป็นไฟลอยเลย โอ้ไม่มีเลยมิดอิ่มซิม มิดอิ่มซิมเลยไม่มีไฟออกนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ ตั้งมิเตอร์ที่พันโวลต์ กลับไปวัดไฟสามร้อยโวลต์อีกครั้งหนึ่ง นี่คือไฟสามร้อยโวลต์ นะครับ ทีนี้ถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ไฟสามร้อยโวลต์จะค่อยลดลง หรือว่าลงเร็ว นิ่ง ไฟสามร้อยโวลต์ไม่ลดลงเลย มันก็ดีแต่ตัวไฟหลายเลยวิทย์มันบ่ดีแล้วมันบ่ถูกต้อง ไฟสามร้อยมันต้องลดลง หากมันไม่ลดลงไปดูอาสตาร์ท มันบ่ลงได้นะมันไม่ลงจริงๆนั่นน่ะ ไม่ลงหรอก จับตั้งนานไม่ลงเลย ทีนี้ก็หลอดไฟมาคายออกก่อนนะจะจับมันจะดูดมือเรานะ โอ้ออกแล้วนะ อ่าหมดแล้ว เอาเนี่ยใจว่าหมดแล้วนี่ก็ดำเนินการต่อไป โอเคนะหมดแล้วนะครับ ก็มาดู R start R start ก็จะอยู่นี่เนาะ มีไหมล่ะเพื่อนๆมาดูครับ มาดู R start ดู R start เข้าก่อน ขาดก็ได้นะครับ สี่จุดเจ็ด เมกนะครับตัวนี้เนี่ย เหลืองม่วงเขียวนะครับ สี่จุดเจ็ด เมก นี้ พอมี R start แล้วมันก็ต้องมี R ที่มีไฟเลี้ยง ไอ ซี ก็ต้องตรวจดูสองตัวนี่แหละเนาะ ต้องถอดออกมานะครับ ถอดออกมา ไอ ซี ตัวนี้จะต้องมีไฟด้วยไฟเลี้ยงด้วยนะ นะครับจะต้องดูจะต้องดูตัว R start แล้วก็เอ๊ะตัวนี้มันจะเป็นไฟเลี้ยง ไอ ซี มาดูก่อน ยก R ขึ้นมาดูก่อน R start R อยู่ตำแหน่ง start นะครับ ตัวต้านทานนี่แหละแต่มันอยู่ตำแหน่ง start ตั้งมิเตอร์ สิบ เค นะครับอย่างน้อยเข็มจะต้องกระดุกกระดิกให้เห็นบ้าง ค่าสูงอยู่ต้องใช้มิเตอร์ตัวเลขนะวัดเขาถึงจะวัดได้ เว้ยมันไม่ขาดเว้ย ดีแล้วล่ะอ่าไม่ขาด อ่ามันมีค่าความต้านทานอยู่นะครับ แสดงว่าไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนะดีแล้ว เพราะว่าถ้าขาดก็ไม่รู้จะไปหาไหนแล้ว สี่จุดเจ็ด เมก ทีนี้ดูต่อไป ไอ ซี ไฟที่เลี้ยง ไอ ซี ไฟที่เลี้ยง ไอ ซี ก็จะเป็นตัวนี้ เท่าไหร่เนี่ย น้ำตาลดำแดง หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค ตัวต้านทาน R start ตำแหน่งที่ถอดออกไปดู แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตำแหน่งไฟที่ทำการเลี้ยง ไอ ซี อยู่ที่ตำแหน่ง แปดศูนย์สี่ หนึ่ง เค นะครับ ตัวนี้ ต้องถอดตะกั่วออกไปนะครับถอดตะกั่วลอยออกไปยกขึ้นแล้ววัดดูนะครับ ดำเนินการนะครับยก R ขึ้นมาแบบนี้แล้ววัดดูครับขาดหรือเปล่านะครับนะ อาร์ หนึ่ง เค นะครับเพื่อนๆ อาร์ หนึ่ง เค อาร์ หนึ่ง เค แล้วก็ตั้ง หนึ่ง เค นะครับ มาดูกันว่าจะขาดไหมเข็มจะขึ้นแถวนี้เนาะ โอ้ยมันจะต้องซื้อใหม่แล้วมิเตอร์นี่ ทำมาหากินนานแล้ว มิเตอร์นี่ไม่ ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยเอามาดูนะครับ R ขาดหรือเปล่า โอ้ย R ขาดจริงๆด้วย R ตัวนี้ขาดนะครับ ขาดแล้วมาดูกันนะเพื่อน ออกมาออกมา ขี้ขาดหอนบัดกีค่อยก็ได้ โอ้หลุดออกมาดิ อ่านี่ครับ หนึ่ง เค นะ ดูกันหน่อยนะครับ ว้าย ใส่ขาตั้งกล้องอยู่ เอานะ นี่ไง เห็นไหม มิดอิ่มซิมเลย ไม่มี อ่ายืดไหม ตั้ง สิบ เค ยืดหรือเปล่านะครับ โอ้ยมันคือเห็ดยากเลยนะ เออ อุ้ย ขาดเลยนะครับ ไม่ใช่ยืดเลยขาดไปเลยนะครับ อาร์ หนึ่ง เค ตัวนี้ขาดนะครับเพื่อนเดี๋ยวลองดูนะใส่ อาร์ หนึ่ง เค เข้าไปจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวทำการทดสอบทดลองนะครับใส่ อาร์ หนึ่ง เค เข้าไปแล้วนะครับมันจะติดไหม จะเป็นไปได้หรือไม่นะครับเพื่อนนะ เป็นไปได้นี่แจ๋วเลยนะถ้าเป็นไปไม่ได้หาสี่เลย แบบหลอดโหลดหลอดเดียวนะทรานซิสเตอร์สองร้อยห้าสิบโวลต์แล้วฟัดไฟออกเลยนะครับออกหรือเปล่านะครับ หลอดเดียวไม่ได้สองนะครับ สองได้นะครับ โอ้ทำงานด้วยนะครับทำงานแล้ว โอเคเครื่องทำงานนะครับ มีเสียงไฟสูงออกนะครับแล้วผมก็ไม่ได้เสียบตูดหลอดด้วยนะครับ ดูไฟที่ออกนะฮะไฟที่ออกนะครับ ได้ร้อยยี่สิบนะครับ มีโอกาสที่จะไฟสูงรั่วที่สายไฟแบ็กนะครับ โอเคนะครับเครื่องทำงานได้เป็นที่ตัว อาร์ หนึ่ง เค ขาดนะฮะแล้วก็ทีนี้ครับถอดปลั๊กแล้วนะครับไฟที่สามร้อยจะไม่ค้างนั่นเพื่อนเอาวัดให้ดู ครับไฟไฟสามร้อยจะไม่ค้างนะ เห็นไหมครับ ไม่มีไฟค้างนะ โอเคนะครับ เอาเครื่องทำงานได้เดี๋ยวดูภาพเลยนะครับ ยาวแล้ว ตรงนี้นะครับ หนึ่ง เค นะครับ หาคนละแบบกันด้วย ไม่เป็นไรนะครับค่าความต้านทานเท่ากันเดี๋ยวลองดูเครื่องครับ มีภาพออกไหม โอ้ยทำไมมันเป็นเส้น retest อย่างนี้ การปรับสกรีนลงนะเพื่อนเส้น retest จะหายไปสกรีนเมื่อสักครู่ปรับไว้สูงเกินไป มีมือดีปรับไว้ มันอาจจะไม่สว่างก็เป็นไปได้ เดี๋ยวมาดูภาพกันนะฮะภาพออกหรือเปล่านะเพื่อนๆนี่นะครับก็อยู่ channel สองสี่แปดนะผมจะกด เอ วี เดี๋ยวนี้ผมลุ้นมากนะครับเพื่อนมันจะมีภาพเปล่าครับ โอ้ยเป็นสิ โอ้แจ็คไม่ดีแจ็คไม่ดี โอ้ยแจ็คมันเป็นสนิมโอ้ยภาพชัดเจนดีจังเลยนะครับ ได้การแล้วนะครับ เอาทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการลองเสียงอะไรต่างๆ ทีวีนี่ขอแต่มีภาพออกมาก่อนนี่เยี่ยมเลยนะครับ เอาดำเนินไปครับ ในส่วนของเก็บรายละเอียดต่อไป ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับในส่วนของการซ่อมภาคจ่ายไฟ การเช็คก็เป็นดังที่เพื่อนเห็น จบเลยเหรอ จบเลยเนาะจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ มันดังบ่ละเสียงมันจิ้มก็จิ้มดูเนาะ ดังนะครับ โอเค ใช้งานได้ ไฟรั่วไฟรั่วเปลืองสายยางหน่อยนึงนะ เอาอยู่บ่เฮ็ดอยู่บ่ไฟรั่วดูไหม มันออกสายหรือออกตัวไฟรั่วจอดจอดมีเสียงไฟ กรณีที่มีเสียงจอดจอด เอาแปรงสีฟันแบบนี้ ลากหาก็ได้ออกที่ตัวเขาหรือเปล่าเอาเอาตรงที่เสียงเขาหาย เพื่อนได้ยินเสียงเนาะจอดจอดอ่ะเหมือนเสียงลมอ่ะ เนี่ยอยู่นี่ อยู่นี่นะครับ อยู่นี่นะ อุดนะครับ เพื่อนๆครับ ในการที่จะถอด สายเส้นนี้แล้วก็เอาสายยางห่อเนี่ยมันจะต้องคลายประจุออกจากหลอดภาพก่อนนะครับ บางเครื่องก็ไฟค้างบางเครื่องก็ค้างน้อยค้างมากแล้วแต่หรือบางเครื่องก็ไม่ค้างเลย ตัวนี้นะครับ สายเนี่ยหลอดภาพเนี่ยเขาจะ มีการไฟเขาจะมีไฟสูงจากไฟแบตแล้วก็ชาร์จเหมือน C เลย ก็กำลังไฟน่าจะประมาณ สองหมื่น กว่านะ สองหมื่นสองพัน น่าจะมีนะครับแต่จะเป็นมิลลิแอมต่ำๆจะค้างไหม โอ้ตัวนี้ไม่ค้างนะครับถ้าค้างมันจะโดด ครับนะครับเดี๋ยวลองใหม่นะฮะว่าเครื่องนี้จะค้างไหม เสียบปลั๊กให้ทำงานนะครับ เสียบปลั๊กทำงานก่อนนะครับ อ่าเครื่องทำงานแล้วนะครับแล้วผมก็ถอดปลั๊กแล้วด้วยนะครับแล้วดูว่าจะมีไฟค้างหรือเปล่านะครับ โอ้ เครื่องรุ่นนี้ไฟไม่ค้างในจอนะครับ โอ้ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยอาจจะดังพระนะครับพระ ตัวนี้ไม่ค้างนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะถอดตัวนี้นะครับ ก็ให้ต่อกาวลงลงกาวตรงสปริงก่อนนะ แล้วทีนี้ก็อุดด้วยสายยางนะครับ ดันลง ให้ให้ยางตรงนี้นะมัน โอบมาถึงนี่เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าโอบมาถึงด้านล่างได้นี่จะเยี่ยมมาก แต่ถึงนี่ก็พอ เพราะรั่วออกแถวนี้ ผลปรากฏว่า ได้ผลครับ อู้ ไม่มีเสียงแล้วเหลือแต่เสียงทำงานจัดจัดจัดนิดเดียวแต่เสียงไฟรั่วไม่มีแล้วนะครับ สุดยอดจริงๆเลยจบเลยดีกว่าเนาะ จบดีกว่าการเสร็จแล้วนะครับนะภาพก็มีแล้วล่ะจนมี วี ซี ดี วิดีโอ ดี วี ดี ไฟไม่เข้า ต่อมาก็คือตัวต้านทานขาดนะครับเพื่อนแล้วไฟรั่วก็ใช้สายยาง ห่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลับบ้านได้บานเนี่ย ห่อยางดีเลยกันกระแทก ธรรมดาได้พี่น้อง อ้าวจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ